คำนามมิตซูป้ายแดงสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะนางมาพร้อมกับ PAJERO Sport จี ที Plus นะคะพร้อมอุปกรณ์นะคะ ฟรีแคมเปญในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ตามไปชมกันเลยนะคะมาค่ะ ค่ะก็มาชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของรุ่น จี ที Plus นะคะ คุณลูกค้าตกแต่งเพิ่มในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ เป็นสีดำให้นะคะ แล้วก็ในส่วนอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ของเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ ในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ ก็แถมให้เลยนะคะ คุณลูกค้า ดูสวยงามมากเลยค่ะ มาดูในส่วนของด้านข้างนะคะล้อก็จะเป็นล้อแม็ก สิบแปด นิ้วนะคะ รุ่นของ จี ที Plus นะคะ จะเป็นลาย two-tone ให้นะคะ แม็กขอบ สิบแปด ให้ส่วนกระจกมองข้างนะคะ คุณลูกค้าปรับแล้วก็พับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้นะคะ ในส่วนของรุ่นที่ของเรานะคะ ก็จะเป็นกล้อง สี่ ตัวรอบคันนะคะ กล้องก็จะอยู่ในใต้กระจกด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ แล้วก็อีก สอง ตัวจะอยู่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังให้นะคะ ถอยจอดง่ายค่ะ คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วก็ในส่วนของมือเปิดนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมให้นะคะ แถมในส่วนของถ้วยรองมือเปิดสีเงินให้ด้วยนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกันสาดนะคะ ก็แถมให้เช่นกันค่ะคุณลูกค้า ไม่ผิดหวังแน่นอนเลยนะคะ ในส่วนของลูกค้าที่จับจองที่มิตซูอุบลออโตโมบิลของเรานะคะ ในส่วนชุดแต่งแล้วก็อุปกรณ์นะคะ แถมให้ไปเลยค่ะคุณลูกค้า มาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ สเกิร์ตนะคะ คุณลูกค้าจะเลือกในส่วนของเป็นปลายท่อคู่นะคะ ที่จริงเราก็จะมีแบบแบบมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่อเหรียญท่อคู่ท่อกลมนะคะ ก็มีแบบหลากหลายให้กับลูกค้าได้เลือกสรรให้นะคะ ส่วนรุ่นของ Pajero Sport ของเรานะคะ ประตูท้ายไฟฟ้าจะเป็นแบบ hands-free ด้วยนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าแล้วก็เป็น hands-free ให้ด้วยค่ะ ก็ง่ายนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องออกแรงมากแค่สัมผัสที่ปลายนิ้วนะคะ ก็ง่ายในการใช้งานค่ะคุณลูกค้า โอเคค่ะ มาดูในส่วนของด้านในตัวรถกันต่อเลยนะคะ ในตัวรถนะคะ กว้างมากเลยค่ะ กว้างจริงๆค่ะ ในว่าในส่วนของการตกแต่งนะคะ ตกแต่งด้วย piano black แล้วก็ carbon print ให้นะคะ ดูหรูหราแล้วก็สวยงามมากเลยนะคะ มาดูตรงที่พวงมาลัยกันต่อเลยนะคะ พวงมาลัยจะเป็นหุ้มหนังนะคะ แล้วก็มีระบบนะคะสวิตช์ควบคุมที่เครื่องเสียงให้นะคะ หรือจะเป็นระบบ Cruise Control ให้เช่นกันนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายที่โทรศัพท์ผ่านทางพวงมาลัยได้เลยนะคะ หน้าจอขนาด สี่จุดสอง นิ้วค่ะ มาดูในส่วนของระบบความเพลิดเพลินของเราต่อเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบทัชสกรีนค่ะ คุณลูกค้าสามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะคะ สามารถเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟนนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ support ผ่าน MirrorLink ให้ด้วยนะคะ ก็เชื่อมต่อได้ง่ายนะคะ แล้วก็สบายมากเลยนะคะ ในการใช้งานค่ะ ด้านบนนะคะจะเป็นในส่วนของจอระบบเพลิดเพลินนะคะ เป็นจอ wide screen นะคะ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อผ่านสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ ผ่าน Mirror Link ได้นะคะ คุณลูกค้าก็เพลิดเพลินเลยค่ะ ตลอดการเดินทางนะคะ ดูไม่เบื่อเลยค่ะ คุณลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้องแอร์นะคะ แอร์ของเรานะคะ ก็ครอบคลุมทั่วเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารแถวที่สองหรือว่าแถวที่สามนะคะ เราก็มีแอร์แยกให้นะคะ คุณลูกค้าไม่พอนะคะ เราก็ยังมีในส่วนของการ service นะคะ ในส่วนของช่องจ่ายกระแสไฟนะคะ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ รีดผมได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเนี่ยค่ะปลั๊กนี้ก็เสียบรีดผมได้เลยเช่นกันนะคะ หรือจะต่อสายชาร์จโทรศัพท์นะคะ หรือชาร์จอย่างอื่นนะคะ ก็มีเป็นสาย ยู เอส บี ให้นะคะสองช่องให้ด้วยกันเลยค่ะ แน่นอนเลยนะคะว่า โอ้โห แบบ ไปเที่ยวหรือไปที่ไหนนะคะ หรือไปทริปต่างๆนะคะ ไม่เบื่อแน่นอนเลยค่ะ ตลอดทริปการเดินทางของเรานะคะ สนุกมากๆค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่นางพาเยี่ยมชมนะคะ ในส่วนของรอบๆตัวรถของพี่ Pajero Sport ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของแคมเปญประจำเดือนนี้นะคะ ย้ำนะคะ แคมเปญให้พิเศษเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่จับจอง Pajero Sport รุ่น จี ที Plus ที่มิตซูบนออโตโมบิลของเรานะคะ นางก็แถมให้ไปเลยค่ะ ในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตให้นะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกลายได้ด้วยนะคะ ว่าจะเอาเป็นแบบไหนนะคะ นางก็แถมให้ไปเลยนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นดอกเบี้ยนะคะ นางก็ให้ถูกมากเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ให้ค่ะ หรือคุณลูกค้าจะเลือกในส่วนของใช้เงินรับรถน้อยนะคะ น้อยๆ นางก็มีแคมเปญพิเศษให้เช่นกันนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจโปรโมชั่นเด็ดๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถ inbox ทักทายเซลล์นางได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถมิตซูป้ายแดง อย่าลืมคิดถึงมิตซูอุบลด้วยค่ะ ให้มิตซูอุบลเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณด้วยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ นางต้องขอจบพาเยี่ยมชมรถใหม่ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย